มากูตูจะเก็บเป็น10 kill ให้ได้วันนี้10 kill ให้ได้เลยตอนนี้มา4หัวแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรโหดโคตรโหดยังไงหนุ่มเสื้อแดง หนุ่มเสื้อแดงยังไงกูตูยกซ้ายโอ้ยวูดไม่โดน วูดจะโดนไหมสองควงเป้งเรียบร้อยโอ้โหไม่กูตูเก็บสมศักดิ์ไม่ได้โอ้โห5หัว ไม่มีใครจะหยุดเขาได้ครับผมบอกเลย โอ้โหแล้วมาเฉิด มาเฉิดมาเฉิดกันเต็มที่เลย อุ้ยยังไงกูตูยกซ้ายมาโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่โดน สเต็ปโยกหยอกไม่โดนโอ้ยยังไง ยังไงกระต่ายเอาต่อกระต่ายเอาต่อไม่รอแล้วนะยังไงโอ้โหแล้วคือสังหาร คือสังหารย่อๆจบ ยังไง ยังไงเรียบร้อยเก็บเป็นคิวที่7โอ้โหแม่งหมดแบบเฮ้ยไอ้หนุ่มห้องเรามันไม่มีใครสู้เขาได้เลยเหรอ เฮ้ยตัวตึงๆ ไม่มีใครเก็บกูตูได้เลยน้องชายโอ้โหเสียสถาบันลุงปูหมดเลยโอ้โห เสียสถาบันช่องลุงปูหมดเลยโอ้โหแม่งให้กูตูมาเก็บห้องลุงปูหมดแมปโอ้โห มันเสียสถาบันนะน้องชายเฮ้ย เฮ้ยหนุ่ม โอ้โห เต็มเต็มเก็บเป็นคิวที่8โอ้โห โอ้โหตัวตึง แม่งให้เขามาไล่ยิงห้องเราได้ไงน้องชาย โอ้ย เสียสถาบันหมดเลยโอ้โหห้องลุงปูแม่งกากจัดเลยไม่มีตัวตึงเลย โอ้โหกูตูยังไงจังหวะนี้ โอ้ยเหลือ6คน มีแต่คนตักตัก <laughs> ยังไงยังไงยังไง มันจะเก็บถึง10 คิวแล้วเขาจะเก็บถึง10 คิวแล้วนี่ยังไงเจอตัวตึงจูบลูกนี้ไม่โดนแล้ววุฒให้ก็ไม่โดนนะผมแล้วปาดซ้ายมา แล้วเต็มเต็มโอ้โหแล้วไม่โดนลูกนี้ยังไง เล่นด้วยหน่อยพี่ได้ครับได้ครับเรียบร้อย TS สมหมายโดนเก็บไปแล้ว โอ้ยโอ้เหลือ5คนยังไง วินจะเข้าที่ใครครับวินจะเข้าที่ใคร มาที่9หัวกูตู่โอ้โหแม่งไล่ยิงคนดูแม่งไล่คนยิงคนดูเอาจัดเลย ยังไง ขอบคุณน้องชัยขอบคุณน้องชัยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ครับขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ อัดตัวผิดไหมอัดตัวเอ้ยอัดตัวคือถ้าไม่ตั้งใจก็ย่อๆให้เพื่อนด้วยครับอัดตัวเพื่อนตายย่อๆแต่ห้ามตั้งใจอัดนะครับผม เล่นด้วยนะครับพี่ได้ครับผม ลุงเล่น ไหมตาหน้า เล่นไปแล้วตาแรกครับผมไม่เล่นมาแล้วตาแรกน่าจะเล่นเกมสุดท้ายครับเกมสุดท้ายจะลงเล่นให้อยู่ สวัสดีครับเล่นด้วยเล่นด้วยขาได้เอ้ย เจเอได้ครับผม ได้ครับเจเอเจเอ เจทักแชทเพจมาเลยครับผมเดี๋ยวส่งรหัสผ่านให้ครับวันนี้ผู้สาวเล่นฟรีครับผมทักแชทเพจมาครับเจเอ ทักแชทเพจมาได้เลยนะ เจเอแต่ต้องกดติดตามก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามก่อนนะครับผมนะเจเอนะกดติดตามก่อนครับ มาแล้วพี่วันดีๆเฮ้ย แล้วกูตูยังไงจังหวะนี้แล้วกูตูโดนเดือดยังไงกูตูโอ้โห กูตูคว้าวินไป